สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราจะมารับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ไม่เพียงแต่ชี้ทางพ้นทุกข์ แต่ยังนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และเปิดประตูรับโชคลาภด้วยพลังแห่งบุญและการปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย การทำบุญไม่จำกัดเพียงการถวายทานหรือช่วยเหลือวัดวา แต่หมายถึงการสร้างกุศลทั้งกาย วาจา ใจ เมื่อเรามีเมตตา มีศรัทธา ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ พลังแห่งบุญนี้จะกลับมาหาเรา นำโชคลาภ ความสุข และความสำเร็จเข้าสู่ชีวิต อีกคำสอนสำคัญคือ กรรมเป็นของตน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หากเราต้องการโชคลาภและความมั่งคั่งที่แท้จริง เราต้องเริ่มจากการปรับใจให้ใสสะอาด ทำสิ่ง